สวัสดีครับนะฮะตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการตลกบริโภค
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตลกบริโภคสัญจ
สัญจรนะ
ร
นะครับ
ครับกับผมตายก่อนบ่ายครับ
นี่ กับแป้งก่อนบ่ายค่ะ
แล้วผมครับเฮงเฮง ChernYim ครับ
นี
นะครับตอนนี้เรายืนอยู่หน้าตลาดโบราณบางพลีครับ
่
ใช่ครับ
ว้าว
นะฮะเป็นตลาดเก่าแก่ที่มีมากว่า150
ค่ะ
ปีแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
เก่าแก่มากพี่
เป็นยังไง นะฮะ
จริงเหรอพี่
แก่มาหน้าพี่เลย
แต่
เฮ้ย
ดูอามกันแต่ว่าตลาดนี้เนี่ย
ใครยังไงคะ
ทำไมครับ
คนไม่ค่อยรู้จักเพิ่งจะมารู้จักกันเมื่อไม่กี่ปีนี่เอง
แต่เขามีมา
อ๋
นะฮะ
อ
นานแล้วแต่มันเริ่มมาบูมในช่วงเมื่อ
ถูกต้องครับ
อืม
2-3 ปีนี้เอง
ดังเดิมเนี่ยเขาบอกว่าชื่อ
นะครั้บ
ยังไงครับพี่
ตลาดสิริโสพล
นะครับ
ทำไมอะทำไมอะ
เดิมชื่อนี้แต่ว่าพอมาเปลี่ยนก็เลยมาดังนะที่บอกว่า
อ๋อ
นี่แหละฮะ
คนมาฮิตตลาดน้ำช่วงนี้ตลาดน้ำมีเยอะแยะมากมายหลาย
เพราะว่า ถูก
ค่ะ
ที่นะครับ
ต้องครับนะฮะแล้วก็ตั้ง
ที่ท่องเที่ยว
นะ
อยู่ในบริเวณวัดหลวงพ่อโตครับบางพลีนะฮะด้านขวาของเรานี่ก็คือเป็นคลองนะครับยาวไปจนถึงสำโรงนะฮะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีเรือครับพามาไหว้พระทั้ง3วัดไม่ว่าจะเป็นบางฉลงนอกบางฉลงในวัดพระนอน
ค่ะ อ๋อ อ่าฮะ อ๋อนี่อ่ะ
นี่ เด็กก็บอก 9วัด
นี่เด็กเก้าวัดอีกแล้ว
แฟนคลับบอกเก้าวัด
นี
เก้าวัดก็มีเขาบอกไปอย่างงี้นะราคาเท่าไหร่พี่
่นะฮะ 40ครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่40แล้วเด็กอ่ะ
เด็ก 20 บาท
อ๋ออย่างถูกเลยนะพี่นะ
ฮะนี่นะฮะอย่างอาหารการกินต่างๆมากมายนี่
ไงบ้างอ่ะ พี่แนะนำหนูนิดนึงอ่ะยังไง
ครับคุณผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวห่อบัว
ค่ะ อ๋อ
ข้าวห่อบัวที่สมัยนี้ในกรุงเทพไม่มีนะพี่ข้าวห่อบัว
หาไม่ได้แล้วเพราะ
จริงป่ะ
ไม่มีใบบัว
อืม
แต่ที่นี่ยังมีอยู่ครับนะฮะ
นี่นะ
แล้วก็จะมีพิธีโยนบัวด้วยนะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าที่นี่จริงๆแล้วจะดังเรื่อง
อ๋อยังไง
ครับ
พระหลวงพ่อโตเนี่ยจะดังเรื่องจะมีพิธีการโยนบัวกันใช่ไหม
โยนบัว บางทีโยนกันถึงกับเรือนี่จมน้ำครับเพราะหนักบัวนะฮะหนักมากไง
อ๋อ พูดเป็นเล่นไป
เอาจริง
หลังๆนี่พอทันสมัยแล้วเขาก็ไม่ใช้เป็นใบบัวแล้วใช้เป็นฝักบัวไว้อาบน้ำ
ใช้เป็น จับบ้านะแล้วขวดหน้าแหก
มันคนละบัว
ไม่ใช่เหรอ
คุณนกมันดอกบัวเนี่ยดอกบัวเราเนี่ยอะ
ไม่จริงไงเชียร์
นี่แหละครับค่อนข้างที่จะหายากครับกับตลาดน้ำโบราณตลาดเก่าแก่นะครับ
แต่จะ
อืม
ที่นี่
เน้นเลยครับที่นี่มีแต่ของกินอร่อยๆทั้งนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ที่พี่จะพาไปพวกผมชิมได้กินกันใช่ไหม
แน่นอน
เนี่ย
ผมเนี่ยพร้อมมาลุยพร้อมมากินอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ดูสภาพคุณสองคนก็น่าพร้อมกินแล้วครับ
เจ๊
ใช่ไหม
พี่หนูได้ข่าวว่าที่นี่เขาบอกว่ายังใช้ชีวิตแบบว่าพอเพียงกันอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ไหม แน่นอนฮะ
ยังใช้วิถีชีวิตชาวบ้านอยู่ใช่ไหมตามริมแม่น้ำยังพายเรือตักบาตรกันอยู่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องนี่
น่าสนใจอะท่านผู้ชมค่ะอะ
ไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะมีนั่งเรือก็ได้
ยังไง จริงป่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวดูว่าเขา
แต่ตอนนี้มีรถคุณสองคนไปยืนรอเดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
เดี๋ยวถ้ามีเรือ จริงป่ะจริงป่ะรถไหนอะรถไหนอะ
ผมมีรถส่วนตัว
เฮ้ยเดี๋ยวรอขึ้นรถ
ไม่ต้องเมื่อย
ไอ้ไม่ต้องเมื่อยโท
ไม่ต้องเดินในตลาดเหรอ
มีรถส่วนตัว
สบายแล้วงานที่เราคุณเฮงๆโดน
สถานี ChernYim จัดให้เอาขึ้นรถ ขึ้น หน้า
จริง
บึ้นกึบเดียวกึบเดียวขึ้น
ไปขึ้นเลย
ไป
แล้วไป
ไป
จริงเหรอ
ไปครับคุณผู้ชมครับด้านในครับตลกบริโภคครับวันนี้เฮียโซกับจันเด๋อไม่มา
มา มา
อ้าวขึ้นหนึ่ง
เอาพี่ตายเร็ว
นี่แป้งเดี๋ยวพาไปเลยที่นี่อาหารโอ้โหอร่อยอร่อยแปลกๆเยอะแยะ
จริงนะ หนูหิว จริงป่ะ งั้นเริ่มร้านแรกเลย
นี่
หนูเห็นอะไรหนูเอาก่อนเลยนะ
นี่ครับคนวัง
นี่อันนี้อะไรพี่
หอยโคกซีฟู้ดเป็นไงแค่ชื่อก็แปลกครับคุณผู้ชมนะฮะ
อ่าฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่เจ้าของร้านนิดนึงอะ
คุณพี่อะไรครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
เขมิกายอดอินค่ะ
อะไรนะคะ
เขมิกายอดอินค่ะ
เอมิกายอดอินนะอันนี้ยังไง
นี่ คุณพี่ครับ อยากจะถามนิดนึงครับปกติเคยเห็นแต่ขนมครกครับอันนี้ทำไมเป็นหอยครกครับ
ก็คือว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อ๋อ
อ๋อมีความแตกต่าง
คือให้แปลก
ใช่แบบแตกต่าง
สะดุดไงสะดุดตา
นะฮะ
ไม่เหมือนชาวบ้าน
แล้วผมก็อยากถามว่าคนวังนี่พี่อยู่วังทองหลางหรือวังมะนาวครับ
วังจิตรลดา
โอ้
นี่ไง
ยเจอสวนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นี่ไงเป็นไง เออไม่
นะฮะ
เอางี้พี่เดี๋ยวถามก่อนนี่มันเป็นแบบว่าอาหารประเภทของหวานหรือของคาว
ธรรมดา
ของคาว
ยังไงครับพี่เห
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง
มือนหอยทอดไหมอารมณ์
ประมาณนั้นแต่ว่ามันเป็น
โอ
อ๋อแต่มาหย้อดแต่อ๋อมาทำให้กินง่าย
คำใช่ไหม
อ่าฮะ
เออมันเป็นคำไง
ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยพี่จัดให้หนูชิม
อ่าฮะ ก็คือพูด
สักสองสามชิ้นได้ไหม
ก็เนี่ยเอาร้อนๆเลยตาจากปาก
ง่ายๆว่า
มันร้อนไป
ปกติขนมครกก็ใช้กะทิใช่ไหม
เออ
อ่าฮะ
พี่เขาก็มาใช้หอยกับไข่
จริงป่ะ
เออใช่ไหม
ไหนลองหยอดลองหยอด
อ๋อ
หยอดมาหยอดมาเนี่ย
ก็เข้าใจดีไซน์นี่ครับคุณผู้ชมมีความแตกต่างนะฮะ
จัดเลยพี่จัดเลยเนี่ยหนูชิมหนูชิมมา
อ่ะ
เนี่ยอย่างงี้หยอดซอสเข้าไป
ให้ชิมมันคนละคำสองคำ
หยอดนิดนึง
นี่หยอดนิดเดียวอ๋อต้องปรุงงี้มา
นะฮะ โอ้โหอ่ะ
จัดหนักไปนี่ว่าแล้วก็ชิมเลย
เร็วๆเข้าเดี๋ยวจะ อือหือเป็นไง
เป็นยังไง
โอ้ยรส
อ้าวทานเลิศ เดี๋ยวคุณพี่ใส่กล่องให้ด้วยครับเดี๋ยวเราตอนออกมาเราจะมาเอา
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในก่อนครับผม
เออครับ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สุดยอด
ไป่ะ
ครับไป
แบบอร่อยกรอบ
เฮงเฮงระวังชนเสาระวังชนเสาเดินนะ
นะ ฮะ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
เนี่ยโด ป่ะนี่เรา
ไป
ข้ามสะพาน
สะพาน
นี่เป็นไง
เห็นป่ะ
นี่ข้ามไปฝั่งในตลาดแล้วนะตอนนี้นะนี่หยุดก่อนตลาด
อ๋อ
ยังไง
โบราณบางพลี
อ๋อ
ตลาดโบราณบางพลี
สี่
2400 นะครับ
เออ
บอกปีพศนะที่เขาสร้างตลาดมาเลยทีเดียวใช่ป่ะ
ฮะ ดูบันไดดูสะพานความคลาสสิก
โหพี่
อืม
คลาสสิกมาก
อันนี้สำหรับรถอันนี้สำหรับคน
อืม
นี่แล้วคนไม่เหมือนคนจะเดินอันกลาง
พี่สังเกตว่าคนเยอะไหม
เยอะดิขี้ฝุ่นเต็มเลย
เยอะเยอะเยอะ
เออไม่ใช่ขี้ฝุ่นคนเยอะนี่ต้องเรียบเกลี้ยงเนียนเลย
นะฮะ และตอนนี้ครับ
ไอ้คุณยังไงเนี่ย
เรามาด้านในครับคุณผู้ชมบรรยากาศนะครับเป็นความโบราณ
โอ้แล้วมันเป็นโบราณจริงด้วยพี่เพราะว่ามีพวก ของสังฆทานของอะไรพวกนี้ไงพี่อืม
แล้วนี่ข้างบนนะครับข้างบนนี่ยังเป็นสังกะสีอยู่เลยนะครับผม
ยังไงพี่
นะฮะยังเป็นสังกะสีเป็นอะไรอยู่นะฮะ
ไม่ดีไม่ดี
แล้วคุณถือขึ้นมาไหมเอาไปไหม
ถือค้อนขึ้นมาทำไมเนี่ย
นะฮะเอ๊ะคุณแป้งผมพาคุณมาตลาด
เออ
ทำไมคะ
โบราณคุณโกรธอะไรผมเปล่าคุณไม่พอใจอะไรผมเปล่า
ทำไมอ่ะพี่
เห็นคุณมองคอนผม เป็นไง
คนละอย่างกันเออ
ว่าเยอะขนาดนี้มันก็ต้องมองสิ
เออ
เป็นไง
นี่พี่ พี่ไต่
ขอบคุณครับนะฮะสำหรับ
ด้วยความโบราณพี่นี่
ทำไมฮะ
ขายไม้คมแฝก
โอ้โห
เคยเห็นไหมเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย
ในละครนะมีใช่ไหม
สุดยอดเลยนะฮะ
เห็นป่ะ เยอะจริง
ที่นี่มีทุกอย่างครับนะฮะนอกจากของกินแล้วยังมีของใช้มี
ๆค่ะใช่
อะไรต่างๆมากมายนะครับ
ถูกต้อง
แล้วบรรยากาศในนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ร้อนเลยครับเย็นมากสบายนะฮะ
ยังไงพี่
จริงเหรอ
อ่าฮะ
เหงื่อผมแตกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> คุณอะขี้ร้อนคุณเป็นคนขี้ร้อน
โอ้ย คุณขี้ร้อนนะฮะขายดีไหมครับผม
สวัสดีจ้าเห็นไหมคะบอกครับ
ครับผมโอ้นี่ขายประดับยนต์ด้วยอะไรอ่ะ
อะไรอะประดับยนต์
พวงมาลัย
โอ้มันเป็นคนละพวง
อุ้ยตายแล้วหากันลามไป นะครับสวัสดีครับผมแหมไม่เจอกันนาน
เดี๋ยวใจเย็น
มึงมาครั้งแรก
มาครั้งแรกไม่ได้เจอกันนานเลยล่ะ
มึงบอกไม่เจอกันนานเลยมึงมาครั้งแรก
เหรอ
เห็นพี่เขาสวยหน่อยแล้วทักไปเรื่อยเปื่อยนี่นั่น
เอ้ยนี่มันโกหก เออ
แน่แน่ครับผม
อย่าพี่ต่ายอย่าลืมดิลูกสองอยู่ที่บ้านรอกินข้าวอยู่
โอ้โหนี่
<laughs> นี่อะไร
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับนะฮะ เป็นเกี่ยวกับ
ค่ะเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
เครื่องประดับนะครับ
พี่ต่าย
ครับ
พี่เชื่อไหมว่าร้านนี้เนี่ยเขาขายของไม่เคยขาดทุน
ทำไมฮะ
เขามีกำไร
อุปะ นานๆมาที ป่ะเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
เดี๋ยวบอก
มุกผม
คุณบอกให้ใช่ไหม
ใช่ให้เครดิตคุณเฮงๆเขาเลย
โอ้สุดยอดแล้วอุ้ย
เฮ้ยนี่
เดี๋ยว
อะไร
ทีละอย่างทีละอย่าง
ไปพี่จะเอาร้านไหนก่อน
พี่จะ
เอาฝั่งนี้ก่อนครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ฝั่งนี้สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
นะฮะ โอ้เรียกคุณแม่มีชำเลือง
คุณพี่นี่
คุณพี่ครับ
ค่ะ
คุณจะตามผมขึ้นมาทำไมล่ะคุณขึ้นมา
อ้าวนี่ไงโถ
เออ
หนูมีไมค์
นะฮะความพิเศษครับร้านนี้นะฮะแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
อ่ะ ฮะ
คุณแม่สมจิตอยากจะทราบนะครับทำไมจะต้องเป็นกระทะใหญ่ขนาดนี้ครับ
อ่ะ เงียบ
อะไรนะครับ
เนอะ
ของดีอ๋อของดีต้องทำใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ค่ะสวัสดีอ๋อ ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ
ก็ทำน้อยมันก็หมดเร็วอะคนอยากต้องการกินเย้อะ
โอ
เขากินเยอะไงปะ
เออ
ครับผม
นะขอบคุณคุณแม่ค่ะไป
นะฮะ ครับผมโอ้โห
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้งแล้วมีหลายนี่ด้วยพี่เขาเรียกอะไรอะไส้ใช่ไหมเออไส้
หายากฮะ แล้วมีขนมที่คุณเฮงเป็นอยู่ด้วย
ขนมอะไรครับ
อะไร
บ้าบิน
ใช่ที่ไหนแล้วว่ามาเลือกมาดูไส้ดิโอ้ยมีหลายไส้มากเลยเนี่ย
เดี๋ยวมา
ตามมาฮะมีไส้อะไรบ้างครับผม
หนูขออนุญาตเข้าไปดูข้างในได้ไหมพี่
อ่าฮะ
ไส้
หนูขออนุญาตเข้าไปอยู่ข้างในนะพี่นะมาอ๋อ
ไปเข้าไปด้านในเลย มีหมูหยอง
ไส้
สัมภาษณ์กันได้ถึง
หมูหยอง
ไส้มันไส้เผือกถั่วแดง
ไส้มันถั่ว อุ้ยมันก็คล้ายๆพวกขนมปังของเมืองนอกนะที่มีหลายๆไส้แต่ว่านี่เราเอาอันแบบว่ามาปรับเปลี่ยนแปลงให้เป็นข้าวเหนียวแทน
อ่าฮะ นี่คุณพี่เขานั่งทำอยู่
เอางี้มาคุณพี่ครับผมขออนุญาตแกะดูด้านในได้ไหมฮะ
เออเดี๋ยวเราซื้อเดี๋ยวซื้อเออชิมเลย
เอาไส้อะไรพี่เลือกไส้อะไร
เอาไส้
ไส้เผือกนี่เบสิกพื้นฐานคลาสสิกมาค่ะคุณพี่เชิญ
เอาลองไส้เผือกครับผม นี่ครับ ตามมาเลยครับคุณผู้ชม นะฮะโอ้เดี๋ยวนี้มีการ adapt ครับสมัยก่อนจะเป็นไม้กัดนะครับนี
อ่าฮะ
่
พี่ก่อนจะกินจะถามว่าถ้าเป็นพวกภาษาใต้อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรพวกแบบว่าถ้าไส้เผือกเงี้ยเรียกอะไร
ไส้เผือกเขาเรียกกันเนียวห่อเผือก
อ๋อ
เหนียวห่อเผือก
แล้วถ้าเป็นกล้วย
เนียวห่อเผือกเนียวห่อกล้วย
อ๋อแล้วถ้าเป็นแบบข้าวเหนียวอย่างเดียวไม่มีไส้อ่ะ
อ๋อ
ต้องห่อเหนียว
ฮะ
อ๋อโอเคใช่
ได้ไหม
ภาษาใต้เออได้ได้ได้เอากินเลยกินเลย
แล้วถ้าเป็นไอเนี่ยไส้อย่างเดียวแล้วไม่มีเหนียวอ่ะ
กระสืออะไรงั้นนะมาแต่ไส้อย่างเดียวไม่มีก็เหนียวก็กระสือแหละ
เออคุณก็ถามอะไรไม่รู้
อ่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห
ลองดูอ่ะ พี่ตาย
ฮะ
พาน้องมาอย่ากินคนเดียวดิ
อยากกิน
เออ
นี่เขาแบ่งไปเลยแบ่งให้กินไหมเออ
ชิมแหม นี่คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
นิดค่ะ
พี่นิดนะเชิญ
วินิกนะครับผม
ร้านคุณนิดค่ะ
ชิมเลยนะคะ
ร้านคุณนิกฮะ
ชิมครับเนี่ยพี่มาพร้อมกัน
อืม
แล้ว
นะ
ขายยังไงอะครับ
3 ชิ้น 20 7 บาทค่ะ
3 ชิ้น20
เฮ้ยถูกนะ
ชิ้นละ7 บาทนะครับ
ชิ้นเดียว7 บาท
เออ
3ชิ้นลดไป1บาทนะครับ20นะฮะ
อืม
ทองม้วนสดก็อร่อยนะคะ
นี่ ครับอันนี้ผมขอลองชิมนี้ก่อน
แนะนำเลยค่ะพี่แนะนำทองม้วนสดเลยนี่อันนี้หากินยากในกรุงเทพ
จ้า มะพร้าวอ่อนค่ะ
โอ้
คุณเคยเห็นแต่ทองม้วนกรอบๆใช่ไหมคุณเฮงๆ
อันนี้คุณ คุณแม่ผมชอบกินเพราะว่าไปที่ไรถ้าเจอทองม้วนสดเขาจะกินตลอดซื้อกิน
อืม
ชิมได้ค่ะแกะทานเลย
ตลอดเพราะว่าหาซื้อยาก
นี่คุณพี่นั่งทำสดๆตรงนี้เห็นไหมครับ
อืม
ใช่ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ
อ่าในเตา
รอดยังไงล่ะ
อืม
เลย
แกะให้ชิม
เอาเนี่ยใจดีไหมล่ะ
แกะให้ชิมนะใจดีซะด้วย
เออ
พี่รู้ไหมคะว่ารายการเรามากินฟรีนะคะพี่แกะให้เนี่ยหนูไม่ได้จ่ายตังค์พี่นะ
เออ
ได้ได้ได้
เมื่อกี้พวกคุณชิมไปแล้วตาผมชิมบ้างพวกคุณ
แต่คุณพี่เขาบอกว่าใจดีพี่ใจดี เนี่ยคุณ
อืม
ชิมไปแล้ว
ก็อย่างนี้
อืม
อันนี้เปลือกฟักทองใบเตยค่ะ
อืม
คือตอนนี้ผมยังพูดอะไร
หอมไหม
หอมไหม
ไม่ได้เพราะว่าความอร่อยยังเต็มปากผมอยู่นะฮะ
หอมมาก
<laughs> ตลกบริโภคครับกินต้องกินจริง
เป็นไงเป็นไงคุณเฮง
อ๋อมันผสม
มะพร้าวอ่อนค่ะ
มะพร้าวเข้าไปด้วย
อืม
อืมทำให้อร่อยและหอมด้วย
มะพร้าวอ่อนนะคะ
มะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มะพร้าวนี่เราปลูกขูดเองใช่ไหมฮะ
ขูดเองอะ ปลูกคงไม่ปลูกค่ะ
ใครจะมาปลูกต้นมะพร้าวบ้าแบบว่า
โอ้ปลูกเองเลยเหรอพี่บ้าแล้วว่า
ไม่ถ้าปลูกผมจะมารับจ้างปีน
อ๋อเขาจะมีนี่
ครับ
คุณแป้งเขาก็แต่ก่อนเขารับจ้างปีนต้นมะพร้าว
อ้าวเล่าให้เขาฟังว่า
แล้ว
ก่อนที่จะมาทำเนี่ยรู้เขาปีนเขาไม่ต้องใช้มือนะ
ทำอะไร
ใช่อะไรฮะ
เนี่ย
โอ้โห
พูดงี้เดี๋ยวไม่เอานมนี่เนาะ
เดี๋ยวเอาทอนมา
เดี๋ยวพี่ออยมาอ่ะ
อันนี้ ต่อไปดีกว่าครับนะฮะนี่
นี่เดี๋ยวดูนู่น
โอ้มีเมี่ยงคำด้วยนะฮะ
อันนี้ก็เบบิก
อันนี้ใบอะไรคะพี่แนะนำหน่อย
นะ นี
ใบชะพูใบทองหลางค่ะ
่
นี่พี่ต่ายปกติในกรุงเทพจะกินเคยกินแต่ใบชะพู
ครับ
อืม
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ทำไมฮะ
มีใบทองหลางเคยกินไหม เป็นสูตรโบราณเป็นใบ
อืมมันจะมี
จริงเหรอฮะ
ทองหลาง
โอ
ใบทองหลางด้วย
ห่อใช่นี่ต้องที่นี่ที่เดียวนะท่านผู้ชมคะ
้
อืม
โอเคครับทีมงานเดี๋ยวเอาไปผม7ถุงครับผมนะ
คุณจะไปทำอะไร
เอาไปกินเอาไปโชว์บอกว่ามาแล้วไงมาถึงแล้ว
ชุดเท่าไหร่คะพี่เท่าไหร่คะพี่นี่
ชุดใหญ่ 50เล็ก35
อ๋อไม่
โอ
ถูกนะของที่
แพงไม่แพง
้
นี่ขายถูกนะ
นะ
ถูกกว่าร้านตัดผมอีกอะร้านตัดผมอีก 80
ต่อเนื่อง เอาแย่ ไปยุ่งอะไรกันแล้วตัดผมเขาล่ะคนละเรื่องคนละราว
เหมือนว่า
ไม่เกี่ยวอ่ะ
เนี่ยไม่เกี่ยว
ไม่รู้อยากเล่นอะไรก็เล่น
นี่อะ
ไป
นี่ และอันนี้ครับ
อันนี้อะไร
อันนี้ก็อีกหนึ่งอย่างครับที่ขึ้นชื่อมากของที่นี่นะครับ
อะไร
ร้านคุณนิด
คุณขึ้นชื่อในมั่วซั่วหมดอะ
ขนมปัง ขึ้นชื่อนี่ขึ้นชื่อ
ขนมอะไรนะขนมอะไรนะ
ขนมปัง
ขนมปังวะ
โอ้
นั่นแหละนี่
นู่นนู่นเอาเนี่ยหนูสูตรใส่นู่นมะพร้าวกรอบมะพร้าวกรอบ
เขาเริ่มจับทางเราถูกแล้วว่าเรากินฟรีเราหนีกันดีกว่า
มะพร้าวแก้ว
อะไรนะเขาเรียกอะไร
มะพร้าวแก้ว
กินไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
อืม อืม
โอ้โห
มะพร้าวกรอบ
อันนี้คืออะไรครับคุณพี่คุณ
มะพร้าวแก้วค่ะนั่นมะพร้าวอ่อนนะคะ
โอ้มะพร้าวอ่อนใช่ไหม
ถ้าเป็นสีจะแก่กว่าหน่อย
อ๋อครับ
เนี่ย
อันนี้มีให้ชิมไหมครับ
เอา
ไอ้นี่มันใจทีบอกเขาอย่างเดียวเลยไม่ซื้อเลยอ่ะ
ชิมอย่างเดียว สวัสดีครับนะ
พี่ตายพี่ตายนี่มาดูนี่เขาทำกันให้เห็นจริงๆไม่ได้ไปรับมาจากไหน
โอเคครับไปดูกรรมวิธีการทำเลยดีกว่าครับ
ไม่ได้รับมาจากโรงงานไม่ได้มาทำอะไรเลยนี่ข้าวเหนียวปิ้งที่นี่นี่
นี่ นะฮะ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แล้วเลี้ยงปลาด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
เลี้ยงปลาด้วยค่ะ
เขาบอกว่าที่เนี่ยทำแล้วมันได้ประโยชน์สองอย่าง
ทำไมฮะ
ได้ขายหนึ่งอย่างแล้วเลี้ยงปลาได้ด้วย
เลี้ยงปลาด้วยค่ะ
โอ
นี่โยนเปลือกกล้วยปลากิน
้
นี่ค่ะ
คุณแม่ครับแล้วกล้วยที่ใช้นี่เป็นกล้วยอะไรครับ
ค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ
กล้วยน้ำว้านะครับโอ้
ค่ะ
เป็นกล้วยที่ไม่ชอบไม่แต่เป็นกล้วย
มันอยู่ใกล้น้
ค่ะ
ที่ไม่ชอบน้ำไง
ำทำไมอ่ะ
ทำไม
พอเห็นน้ำว้าว กล้วยน้ำว้า
ว้า มันคนละว้า
ห่างคนละว้า
โอเคหาร่วม
ไม่ใช่ว่า
กล้วยน้ำว้าค่ะ
กัน
ชัดเจนแล้วว่าทำเองจริงๆทำเองกับมือ
ค่ะ
นะฮะโอ้โหแล้วก้อนใหญ่ๆนี่คือเป็นไส้อะไรครับ
นี่
เผือกค่ะ
ไส้เผือกนะฮะ
ค่ะ
ใหญ่มากพี่
แล้วอันที่เล็กๆเนี่ยมันคืออะไรอะ
ค่ะใหญ่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไส้ค่ะ
ไม่ได้ใส่ไส้นะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
แล้วถ้าผมมีความแบบว่าอยากกินแบบนี้เลยสามารถกินได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้น
เพราะข้าวเหนียว
เฮ้ย
เฮ้ย
สุกแล้ว
เดี๋ยว
บ้ามันจะอร่อยได้ไงมันต้องไปปิ้งไปอะไรก่อนเนี่ยเหรอ
อร่อยค่ะสุกข้าวเหนียวสุกแล้วค่ะกล้วย
กินได้สุกแล้ว
พี่ตาย
ก็สุกค่ะ
สุกแล้ว
อืม
นะฮะนี่อันนี้
เอาจริงเหรอ
ทานได้เลยค่ะ
จริง
เฮ้ย
คุณไม่รู้ไงผมเนี่ยต้อง
นี่มาเปิดพิสดารหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ได้เปิดพิสดารนี่ข้าวเหนียวสุกแล้วกล้วยสุกแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
ผมเป็นเด็กในบอกตรงผมโตมาได้เพราะสิ่งนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
อร่อยมาก
โตมาด้วยอะไรกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะ
อ้าว
ข้าวเหนียว
ใบตองเนี่ย
นี่ไง
ไง ไม่มีอย่างผมแล้วพวกคุณไม่มีมุกอย่างนี้หรอก
เอากินกินกิน
นี่ครับกล้วยนะครับ
ชิมว่ากล้วยสดๆเป็นไงนะ
อร่อยค่ะหวาน
ทำไมดูนะ
อร่อยมาก
อร่อย
โอ้โหมันอิ่มมันอิ่ม
หวานครับ
หวานหวาน
มะม่วงหวานมากครับ
อ่ะโอเคนะคะก็เห็นกันแล้วนะพี่เนาะชัดเจนอ่ะ
คุยไปสิคุยไปผมเต็มปากเต็มคำอยู่คุยไปได้
<laughs> ไม่เสียเที่ยวจริงที่พี่ดูเอ้ยพี่ต่ายพามาอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณเฮงเนี่ยกับแป้งได้เห็นภาพ
อืม
หาดูยาก
ทำสดๆเลยนะเพราะว่าบางทีบางที่แบบว่าทำเป็นแบบว่าห่อมาแล้วทำคือปิ้งมาแล้ว
ถูกต้อง คืน
ใช่
สำเร็จรูปอ่ะ
หนึ่งสองคืนแล้วส่งมาตามโรงงานแล้วมาปิ้งให้เรากินไม่ลอย
ถูกต้องครับ นะฮะ
ต้องสดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชมคะ
สดๆเลย อืม
ค่ะ
วันหนึ่งนี่ประมาณกี่ร้อยห่อครับ
ใช่
อืม
ประมาณ600ค่ะ
โอ้โห
600แล้วถ้าวัน
600 ห่อ
นี่เสาร์อาทิตย์อ่ะ
ที่วันแบบว่าเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันที่คนเยอะๆนี่ประมาณ
ก็เป็นพันเลย
1,000 กว่า
เป็นพันนะฮะ
ค่ะค่ะเสาร์อาทิตย์ก็พันกว่า2,000
ขึ้นเลยใช่ไหมโอ้
ครับผม
เลิศนะ
<laughs> แล้ว
เราถามดู
บอกก่อนนะครับ
เออ
กินข้าวเหนียวปิ้งแล้วนะครับฟันจะแข็งแรงไม่เชื่อให้คุณแม่ยิ้มให้ดูนะครับคุณแม่ยิ้มนะครับ
ค่ะ แหม อย่ามาเอาคุณแม่
คุณแม่เขายังเด็กอยู่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ใช่
คุณเฮงนี่ก็จริงๆนะ
เดี๋ยวนี่มันอย่ามาแอบทิ้ง
นี่แบบคุณโฟมด้วยกู
ทานกินคนเดียว 50
โอเคครับขอบคุณมากครับนะที่เราบุกมาถึง
ขอบคุณมากใจดีมาก
ขอบคุณค่ะนี่ให้เรามาดู
ด้านในแล้วนะครับนะ
ใจดี
กรรมวิธีนะ
ขอบคุณครับ
ให้กินทุกอย่างเลย
ขอบคุณค่ะพี่นิดขอบคุณค่ะนะ
ไปพวกเราก็ไม่มี
คุณเอากะเอาทั้งกะละมังเลยเหรอ
ไปไหนมาไหนจะขโมยจะหยิบเขาตลอดเลยดิ
ครับผมเดี๋ยวไปร้านต่อไปครับผม
พี่นิดคะ จะเรียกตำรวจค้นตัวคนอ้วนนั้นหรือเปล่าคะ